ตังนี้แหละนำเต้าที่ว่าเขาห้าบเขาไปเค็ียรชนบทหินเข้ขามักห้า,หาบความเชื่อเดียวกันเขาก็จะาโบละเมิดประเพณีนะกันทาเทพจะน้อยกันผัดโ่ได้เลยป่างบ่มใหญ่เห็ดนิ้วคักกะลีแต่ว่าเวลาชักไม่ได้บ่เวลาฝนตกผาดัง่เอาชักวันนี้ได้บ่อโบได้ได้ถ้าว่าไปทักเข้ามูขึ้นไปเลาเ้าเขาเนี่ยโอ้ยควายหลุดได้เขาเอาต้องในหอดเวลาหอดระดูมันคอรจะเอามาผัดนะ สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศยามเช้านะมือนี้ก็เขายังอยู่ที่บ้านตานตุยนะทุกคนบ่คือปบ้านเ่อยเองและบ้านที่่อยเอามียอยู่นะทุกคนพาทุกคนมาเลาะบึงนะบรรยากาศยามเช้าพัุกคนเลาะบ้านกลเห็นชาวบ้านกำลังไปให้หลายๆคนทุกคนนะตามทางคนมาเบาะบึงประเภทนี้ตามความเชื่อที่ว่าการตั้งลาวเข้าเป็นชุมชนเลยเป็นเลาเป็นกุ้มเลยนะทุกคนไปให้เลย สเขาเข็ดไหนแขกเสียเงี้ยไปผู้เดียวผัวไ่ได้ไปน้ำบ่อเออผัวอยู่เพื่อนแล้ววะพักหรือยพักพ,พอนหย่าบ่ผัวกะไปเช้าแต่ชวเช้าเลยน้ำให้ชักเขาให้บ่กิโลท,ทางนี้เนาะ โอ้เ oh, okay. oh okay. oh ช้าได้เนียหลายคนนี้ไปเลยไปน้ำโอ้มาไไใช่ลฮกา่ไปนะยานกองชักเขาให้ย um> ูไปใช้ให้เจ้าดิใช้ปีนี้นะบ่ไดฮอืมบ่ไดเท่กเคิ่งพุทธห้เจ้าชุ่งๆนั่นนะโอ้ จะมีให้ชุงแท้โอ้ค,คัอยอยกเนาไม่จิ้มแค่กับบางย่าเลยเจิ้มแค่นะกะท้าไปชายท้าไปกระปะดีเอออันนี้มางย่าอันนี้ล่ะเขาวปูเมื่อนี่อยู่ปูเมื่อนี่จะเป่าน้มวยจังเป่าป่ายช่งเป่าผู้ว่านี่ก็ชักเลยจกมือเลยชักนี่นะไปได้เออกิชักเมื่อนี่มื่อชันวันดีแล้วมื่อนี้เนาะ อันนี้เป็นเล้าเข้าของชาวบ้านเลยทุกคนเขาเล้าเขาเนี่ยเขาจะมาเฮ็ดอยู่รวมกันอยู่ในนี้เลยเอาเบิึงหน่อยว่าชนเผ่าตะเวยนี่เขาเฮ็ดเล้าอยู่นอกบ้านนะเขาจะเฮ็ดเล้าอยู่ในบ้านโบราณสลับพิษประเภทนี้ตามความเชื่อของคนชนเผ่าเฮิ่งนี่บรรยากาศยามเช้าตะเวันกำลังขึ้นนะทุกคน แต่ชิงที่ค่อยคักเน่ยคือประเพณีความเชื่อตัวนี้นี่ทุกคนเขาจะบล,ะล็อกตุล้าวคือว้าวนั่นแหละหลายคนในื่นอดเขาไะไรยู่เขตชนบทนี่คอยคืดไว้น่าจะมีคนลากเขากันเขาน่าจะเฮบอทุกคนอยู่เขตชนเผ่าในี่ถ้าประ,ประเพณีนี่เขาจะปฏิบัติเข่งคัดแต่และครอบครัว,วนะ่ะเขาจะเฮ็ดได้ปฏิบัติได้หมดวาวรื่องกฎหมายว้าลื่องคนระเบียบเนี่เขาจะ บางคนอาจจะบบหูบางคนก็หูอยู่แต่เขาพยานคาราวเลิกประเพณี้พิชประเพณีเขาญานชุดทุกคนฉะนั้นข้าเจ้าวาวาดีประเพณีความเชื่อตัวนี้นะเขาเฮ็ดเบิ้งเขาเฮ็ดเล้าป้าไว้ดูตามนอกบ้านนี่นี่ตามแคมป้านี่แต่ว่าเข้าเขาโบเคยเฉยเลยทุกคนเพราะว่าคนแต่ละคนเขากับประเพณีอันเดียวกันความเชื่ออันเดียวกันเขาก็เจ้าโบละมิดประเพณนีนะเพราะว่าแต่ละครอบครัวเขาเห็นนี่เวลามืดเขานี่มีแต่ผู้หญิงไดขึ้นเล้าไรไรผู้ชายเนี่ยบุเห็นขึ้นบุเห็นจักคนเลยมาอยู่นี่ได้าม to ปีแลว บอกผู้ชายขึ้นตักเข้าอยู่ในเรามีแต่ผู้หญิงขึ้นตักแต่ก็นีช่องย่างคือว่าอะไรทุกคนบ่ดในใจว่ามันพิษประเภทนี้หรือว่าผู้ชายก็บรรเจดบอกแนวไรแต่บอกเข้าใจคือกันหลายคนก็อาจจะเบื่อว่าเป็นเรื่องที่ว่างมงายนะทุกคนประเพี่นี่ความเชื่อแบบนี้แต่ว่าความคือชัวตัวของคอยนะความคือว่ามันดีดีตัวว่าบม่มีเข้าบม่มีการโตเฮืเสียหายโดยที่เราบริษัทกระเจถ้าว่าเป็นเทียบใชั แถวเคสตรงเพียงแถวบ่อนอื่นนะทุกคนแถวบ้านคนลาวชาวผู้ไทยเขานะข้าวมาเป็นแบบนี้นี้มัดเข้าในลาวน่ะเขาเอาไปขายมดข้าว่าไปตักข้าวมูขึ้นไปในลาวเขาเนี่ยโอ้ยควายหลุดได้เขาเอาได้ทุกคนเลยเออเครื่องจำเครื่องอย่างจะหักประเภทข่าหมอข่าลาวข่าเพชข่าไก่อีกบอกแม่ประจำควายเลยแล้วควายเนี่ยได้มีหมูมียังมาชื้นอีกไรเพชรยนงพัดเข้า บึ่งได้วึ่งได้บอว์ว่งได้เด้อผัดผัดเนียมเด้ออ๋อมือต่เภ่คือบปลงพัดอยู่ตารางคุโอ้ยลงมาได้หรอกไอ้ยกเปล่าโบ้ยไม่ยิงชมพนยกเปล่าเข้าเข้าบ่อนเออเข้าคือบปรทอก้องบอลนี่นะปลาตะเปล่านี่เฮงมันเน่ากูได้ปลาเข้าปลาเสือเปล่าคือบปรทอกบมเดทอก ผมมีบอลทองตอนน้ามันยังเต็มอยู่ด้วยจเดี๋ยวนี hey ้เต e ็มแล้วเต็มแล้วนี่บอกมือได้เข้าใหม่น่ะเข่าใหม่ปีการนี้ยังมืดเลยนอกกินน่ะยังมืดเลยยังเท่านี้บอกเข้าเน่ยอยู่เพิ่อนยังบอกบวมที่นี่เลยผมมีข่าขี้นี่บวมกุ้มเลยไหนๆคอยเบิังนี่บวมกุ้มแลยบวมแล้วเหตุใชจ่ะชอด áo เงินขายมันบือเนาะ มันกิดเร็ววันที่ฟูกมันปะใช่เมนฟูกยุติมืดเร็วลรคมืดเร็วผัดเข้าอย่าไปฟูกเลยตัวนี้เนาะอย่าไปชักเข้าให้เลยเนาะไม่บอกคือโบพัดไวแต่หัวปีผู้พัดไวแต่แต่หูดผูดบ่ได้บอกได้ยากมามันโดนระยะน่ะชักแล้วมันมันก้มโอ้ในนั่นนะทุกคน ถ้าว่าเขาพัดวาเตโฮปีนี่เวลาเขาเวลาเขาไปชักแล้วมันบ่ออกนะเอาวะต้องได้ฮอดเวลาฮอดระดูมันก่อนจะเอามาพัดนะก็ถ้าเอาเขาปลูกไว้นีเขาเข้าไปแต่เข้ารีบเขาก็ไว้ใช้เป่าไว้เลยต้องพัดมันถ้าว่าพัดช่วงนั้นเลยเล็ดเขามันจะสั้นจะค่อนแล้วเอาไปปลูกแล้วมันจะบ่ออกอันนี้ก็เป็นความหูไม่เลยทุกคนถ้าว่าบกบ่หูน่ก็เอาไปพัดว้โรดมันก็จะมีคนกระทบ าเวลาเขาพัดเขามาันก็จะสั้นต่ขอนนะครับว่ามันมันบอก่วตัวนี้ชุดลากจะเป็นบรรดาลูกเพืิเทเจ้าชองคนเนี่ยเพืิ่ยนนี่มันบก่กฮ<ะ>้ทเจ้าลูกคนเป็นเพื้่ยืึ้นนี่มันบอ่อ่เป็นบรรดาลูกเพื้่เลยวิ่งน,นี้ <c oughs> ถ้าว่าผูใ้ใดได้ลูกชายลายนี่ถือว่าวิมีเบาขนาดได้ลูกเพื้่แล้วลูกเพื้่มาดิ ยาบริม,มุยยูเฮือนมีนะมีแต่มีมายูนําพ่อปูแม่ย่าเนี่ยสะดวกสบายฉนุกได้ลูกชายลายนี่มีแต่ลูกไพยเฮ <ath> ็ดทั้งหมดเนี่ยนี่ลูกไายลูกชายแต่ว่าผู้ชายมีข้า,บาวบําบังเจ้าเอล่ามีในชุดลายได้จากเฮ็ดวิกเได้นาะน้อยคนได้ทาพึ่นเอามีเลยเฮ็ดอยู่ช่วยมีเขายัาางอันนี่นะเขาปลูกนี่มีชื่อปะเข้ายัง บุกสุกันคือเปนเดฟเป็นคุถ่ายดิบคุณบุกชื่อเข้าโดยพี่ช้างข่าวแถวแถวคนไปแถวเชี่ยปูนโดยพี่ช้างก็เขาเอินน่ะเข้าเขาปลูกตัวมันออกไว้าห์นะเข้าตอนนออกว่ายดะชามเดินชี้ดินเนี่ยออกชามเดินเขาก็เข้าตอนนะเข้าตอนนออกว่า ข้าวน้อยเอาเม็ดใหญ่ไปข้าวน้อยเนาะเม็ดเม็ดใหญ่ข้าวไปข้าวน้อยยืบไปชักมั้ยน anyway, oh, ี่บอหลายคนขอชักเลยเนาะไม่ยังตัวนั่นนะมากอันนัานมักนับตาวน่ะฮิตยังอันนาดน่ะ ฮะแนวไหนะนาดว่าว่าพังมูนูมีข้าวอยู่ฮขนาดอยู่ฮันไหนอยู่น้ำเต้าฮขนาดว่าจะเอาวข้าวไปกินแล้วเอาอยู่ตาเอาอยู่เต้าฮัะเอาน้ำเต้านี่ตักเอาเอามันก็ตักได้เลยเบิ้งได้เบิ้งได้บ่เบิ้งดูนะาาเบิ้งดูนะเออ เออเบื้องข้านัโอ้มันเตกเบื้องนั้นคนละว่ามันมาได้เตกเบื้องคนละขึ้นว่ามันยังดีเขาปิ้นทางนี้มาทุกคนนี่คนละขึ้นว่าน้าเต้ายังดีเออทางนี้มันเตะเทนี้หละเขาเอาตัวนี้ตักเข้าใจกระชอบโอ้คนละเห็นทางนี้เบื้องนี้เบื่อกนี้นี่เห็นเดนี้เล่าแล้วว่าเอาตัวนี้ตักเข้าคนละขึ้นมาตักเช่นทางหูตัวนี้โอ้ันก็อน้าติ่มแล้ะขว่าคนเราเห็นมาเบื้องเทนี้มันเตกเบื้องนี้ เอาตัวนี้ตากข้าวโอ้มันก็คักเต็มหยุดบอดจับพนี่ทุกคนนี่ค <c oughs> ักกันเลย <c oughs> กกเฮ็ดกระบวยตักน้ำอะไรเนาะ <c oughs> โอ้คักตัวนี้แหละน้ำเต้าที่ว่าเขาห้าบเข้าไปเฮ็ดชนกระบดหินเลยเขามัางห้าบแถวชนเผ่าตัวอ้ยนี่นเข้ามากองในไรแต่พอไปแถวชนเผ่าตีนี่จะเป็นกระทุกและเขาจะเบาแล้วตัวนี้บ่มี่แล้วชนไรเขาปลูกตัวนี้เขาต้มกินแถวเชฟโดนะเขากินได้แนเนาะมากอันนี้ตอนมันยังอ่อนเลยเขากินได้ เอากินแต่ว่าโมเห็นเขาเอาตัวนี้ไปหามน้ำจนไรเขาใช้กระตุกแต่ว่ามาเครียดเท่านี้หลายใช้ก็ใช้น้ำเตาหามกินน้ำห้วยแล้วคูม,มือในฝนตกไรเนาะพระเจ้าเป็คนมาได้ใช้เป็นคนมาแต่ะเบงบอกว่าไดนละเบงบบบละเบงเออ เจ้าด้วยจ้าปะเน่มันปะเน่โอ้คนมาจากคนอื่นทั้งหมดเลยทุกคน <g ül> ถ้าว่าเป็นลูกเพื่อนอะไรยังขึ้นแล้วว่าปอยู่บันนึ่งวันบางเพื่อนหรือมาแต่คนอื่นหมดแล้แถววันละแบ่งแถววันปะเน่นี่คือการบอกเขาเอาในกับแถวนี้ตั้งเลยเนาะตั้งตั้งซาซาเพื่อนเลยอื่นหรือวะดุกระจึกกระจึก <g ül> ก่ันคาเนกโอ้สาแล้วล่ะมันต่างกันแถวบ้านตะยุงนี่ก็ยังตั้งงได้คนไตเหนกนะขาวาเลยแถวตะยงาไป่ตั้งเขาหมดนเลยเนาะบ้านปอกับบ้านอลานี่็ยังยังบวจะคกันเนาะ ก็บา้านเะไยังตงนนั้ง,งน่นนึงเลยตั้งแห่งหรือบ,บ้านตะลุงนี่ไปบ้านตะลุง <c oughs> บบจักเลยคอยจักเข่าเอาอย่างไป <c oughs> บ้านตะลุงนี่ <c oughs> ใกล้ๆกันนี่กับตั้งตั้งกันเลยนะ <c oughs> ตัวนี้นี่เห็นแล้ไวไหนี่พัดออนแรงเลยไม่เชื่เอาใหอยู่บนนี่นะเ <c oughs> อ้าพัดอีกเด้พัดอีเธอที่ทช่องนี้ ได้คัดทึ่ได้คัดชองเทือนะทุกคนชองเทือคัดกินเองตัวนี้เออตัวนั้นมันโบชแดงันโบดมันออกตัวนั้นแหละมันมันโบตึ้งไปไหนละครน้ะมันออกหันเลยมันตกแช่เราโบตึ้งไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเอาไปฉีกินเนาะเอาแต่ตัวมันถือว่าได้คุณภาพเม็ดมันดีดีลีนะไปชักทุกคนพอจะให้มันออกวัทุกเม็ดได้ ทั้งในเนี่ยเขาใช้แยงกันไวเลยเพื่อเพื่ให้อันนั้นให้เขาเหตุภามันบริทีนะโอ้เวลาฝนตกยันฝนเข้าเนะาะฝนบ่เข้าวนะันอะเวลาฝนพระผลผา<ม>ผาชาติมานเะข้าอยู่ขันมันบ่ไดนน้นั่นนี่เ,ยเยอ,อย่งเมื่อี้นะขี้พอแห้งเพื่อชีได้เป่านึงนะเนาะพอแห้งเพื่อชีเต็มเป่านั้น เมฆจะน้อยกันพัดบ่ได้เลยเป็นยังมุดลงพาเมฆพาลืมพาด่างนี่พัด<ม>เข้ามาได้เป็นยังพาห้องสุหอย่ามันบอออกในเวลาทำสัตวโอ้มันบอออกยิ่งได้คอทุกคนเลย <c ười> เคยลอกอยู่บ่พัดตอนพาห้องนี่บอออกกะรีบบอเคยลอกเคยเฮ็ดอยู่บ่ <c ười> เคยคุยยาวอันนี้ก็เป็นการทำบอกคำสอนของผู้เฒ่ามาตะกี้นะทุกคน พาเรือมพาดั่งนี่ถือว่าโบให้พัดเข้าพัดข้าวปุกนี่เนี่ยโได้นะเนาะพัดข้าหอกินนี่ได้ยุ่แต่ว่าพัดข้าวปุกเนี่ยโได้พออย่ามันบ่ออกเวลาไปชักนี่อ๋อกระมันออกโบลายมันออกโบมืดนั่นเนาะเป็นบ่อนเป็นบ่อนอยู่มันก็เสียหายเฮาก็ได้ชักขึ้นนี่แหละสมมติมันบ่ออกได้ชักขึ้นบ่บ่อบ่อนบ่อบ่อนบ่อเนี่คันมันบ่อไล่เลยชักขึ้นคันมันบ่อ กอแสดงว่าพัดเข้าด้วพัดแต่ตอนเด็ดตอนพลโบโต๊กเนาะคือว่าคือว่าในพัดดังหึมฮึมหนีโบ,บ,บออนนได้เลยเนาะชักวัดอ่านพัดโบได้เลยแต่ว่าเวลาชักไม่ได้บ่เวลาฝนตกพัดดังเล้วชักมันไม่ได้หว่ เวลากรุ๊ปให้ E EJ เจ็เจมสิมาอาเลยคันพ่นมีซักโบได้อคันพาเห่าพาด้านซักได้อยู่ <c oughs> มาโกดผลงานลุกเพอรอบอ่อ <c oughs> ขอบใจเด้อ <c oughs> นี่ตัวนี้ทุกคนคอยคักนี่เหลาตัวเขาเล็กฝางบวมใหญ่เห็ดนิ้วอ้กเกลีนี่ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบดังเดิมแบบดังเดิมใช้ผ้าไม้เฮียนนี่ทั้งหมดเลยขนไม้ไม้ก็มาเพชรไม้กลมนะบโบมันไม้เลยอืมคักแต่ว่ามันบุไปเป็นระยะพายุมาเป็นระยะพายุยกไปหมดเลยนะครับตั้งใจชื่อเดยนี่ป้าใชา่โบมีในจองเลยทีติดกับตัวนี้นะฮะมีหกเสาแสดงว่าวช่งชองกระปางนี่เป็นหน่วยหนึ่งมีฉาบน่วยนะโบมใหญ่นี่โอ้ ค่ะคุณตัวนี้นี่คือชิมมดและเข่าเนี่ยป้าเลย <c oughs> ถ้าโบมดเข่ากับโบปะเข่ากับปา้เาเนี่ยน,นี้เลยก็ได้ทุกคนคือว้าวเละคือว้าวในวีดีโอก่อนแหละเปิดปลาไปก็ได้บุย้ยคนรักบุย้ยคนเอานะเข้านะโมแม่บอกเขาเขาจะกินข้าไนดะ้เขาย่านประเพณี่เขา่านฮี ตัวนี้กันนี่อันนี้นเนี่ยเขาเร็ดกันอันนั้นทุกคนจะหนูขึ้นหนูมันจะขึ้นบัร้ายนี่ถ้าหนูมันจะขึ้นนีกะมันจะพลาดชากชีนี่นะมันคือจะขึ้นบัวร้ายขึ้ชินกับกันหนูเท้ากันหมดกันอย่างกันบัวร้ายแล้วมันจะเข้าทางในนี้แต่เป็นหนูเป็นอย่างนี้ขึ้นบร้ายแล้ออยจะหนูมาทำลายนกจะแต่นกทุกคนจะนกจบับ ประชาชนิเขาเมากินทำลายข้าวม,มันกินมันตอดแล้วแล้วไปเลยมันกินไปเลยกับบ่พิษประเพณีถ้าม,ามันกินมันตอดออกมามันโตขี้แถวนี้มันทำลายแบบนั้นแหละถือว่าได้พิษประเพณีเลยทุกคนได้ได้